น่าสมเพชแดงว่ะ น่าสมเพชอะครับ แรงแดงครับ แรงไก่อะครับ มึงตบไก่เปล่าครับมึงอะ ไอ้ควาย ตบไก่เพื่ออะไรอะ มึงตบไก่เพื่ออะไรอะครับ เออ อะไรเหรอครับ ผมบอกว่าพ่อมึง มึงไม่ได้ยินหรือเปล่าวะ อะไรครับ อะไรครับนี่ อะไรแม่มึงอะไอ้ควาย เชิญกูมาดิ เดี๋ยวกูทำภารกิจให้ ไอ้ควาย เอ้า อะไรวะ เอาเวลา ลงคนเลยเมืองครับ โอ้โห โอ้ มึงก็เป็นแค่เด็กลาวอะครับ มึงก็เป็นแค่เด็กแบบเด็กโง่ๆ ไอ้ควาย แม่มึงไอ้ควาย เอา อ่านออกไหมครับ กูอ่านออกครับ มึงพิมพ์ว่ากูจะไปเย็ดแม่มึงไอ้ควาย เออ แรงแดงเวลาสมเพชอะครับ มึงเติมเกมไปวันแม่ มึงเป็นกะหรี่เปล่ามึงไอ้ควาย โง่ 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 แบบแรงกับแรงไก่อะครับ แถมมาตบไก่อีก โอ้ น่าสมเพชมึงไอ้ควาย แม่มึงไอ้เด็กขี้ โอ้ งัดได้ครับ มึงก็ลองสร้างห้องไปดิครับ ไม่เห็นจะเก่งเลย ไอ้ควาย เออ มึงลองงัดกับกูเนี่ย กูอยากรู้เท่าชื่อมึงอะ ว่ามึงจะเก่งเท่าปากมึงพูดหรือเปล่า
ที่ผมยิงไป คือคุณ
ฮะ
ครับ
โอ้โห มึงยิงกูตอนไหนวะ สภาพแบบมึงเนี่ย ได้ยิงกูเปล่าวะ ถ้ามึงอะ กูเอาลูกซองพกอะยิงหัวมึง มึงก็ตายแล้ว ไอ้ควาย โง่ โอ้ แอดมาทำไมเหรอครับ โอ้โห แอดเหรอครับ กูแอดเพราะว่ากูอยากหนึ่งหนึ่งกับแรงแดงอะครับ อยากแรงแบบแรงตบไก่ครับ ไม่จำเป็น โอ้โห แต่กูจำเป็นว่ะ กูอยากหนึ่งกับแรงไก่อะครับ ไอ้ควาย โง่ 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 ไอ้ควาย มึงโง่ เออ มึงกลัวหรือเปล่าวะ แม่งก็ไม่พูด กลัวนะ ชิบหายควาย แรงแดงก็มากลัวกู เออ แม่งแรงแดงก็มากลัวกูวะ ไอ้ควาย
300
โห กูน่าสมเพชเหมือนแรงแดงเนี่ย
เอา อีจบไปแล้ว
โห ซีหนึ่งเอาไม่ลงครับ เอา
เออ แล้วดิ
เอาก็ลองหนึ่งไปอ่ะ
อีจบไปแล้ว เอาออกสิ
โห บอกซีหนึ่งเอาไม่ลงนะครับ
ตอนนั้นดิ
มึงลองกับกูเนี่ย 1-1 อะ ถ้าแพ้รหัสนี้กูให้มึงเลยควาย มึงไป โอ้โห ถ้าแพ้มึงอะ กูไปเย็ดแม่ โอ้ ซีหนึ่งยังเอาไม่ลง โห กูดูจากสภาพมึงอะ กูดูจากการกดไลค์มึงอะ มึงหนึ่งกับกูอะมึงก็ไม่ได้ยิงกูหรอก ฮะ นี่ครับที่ผมเนี่ย หัวเราะอีกโอ้ยหัวเราะโคตรแม่มึงกลัวเมามึง โหไล่2,000ไล่2,000เอาโคตรแม่มึงดูดิไอ้ควายแม่งมึงอะโคตรโง่ไอ้ควาย น่าสมเพชอะครับ น่าสมเพช โอ้อะไรไม่ชิปหรอครับ ก็มาดิครับ โอ้ทีมแบกโอ้ย บอกเพื่อนแบกหรอ ไม่เห็นแบบเก่งเหมือนปากไปพูดมึงได้มึงอะ มึงนี่มีแต่อาศัยแบบพวกโปรมาแบกมึงไอ้ควาย โง่ไอ้ครับแค่นั้นแหละไอ้ควายโง่โง่ อ้าวพี่เยอะเหรอ ทำไมอยากเล่นโหมดหนีอะมึงกลัวเปล่าอะมึงกดมาดิ มึงกดมา อ่ะกดมาดิ อ่ะซองควงไม่มีกินโอ้น่าสมเพชอ่ะคนน่าสมเพชควาย ไอ้ควาย มึงแตกแล้วจังวะไอ้ควายเอ้ยตังโอ้ย โหเอาตัวครับโอ้ยสมเพชตัวกูไอ้ควาย โอ้ยเอาปืนอะไรครับ
มึงยังกด2นัดอยู่เลยไอ้ควายล่องไอ้เหี้ย มึงก็มากดทีละนัดกูดิ นี่ไงไอ้ควายยังไก่ไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้ควายไอ้ควาย
ตัวไอ้หมา แบบ
ไอ้ควาย
ไม่ใช่
ทั้งตำบลไปเลย มึงลงมาวัดกับกูดิไอ้เหี้ยมีปัญญาแค่สแนปยิงไอ้ควายเอ้ยไปเรียกแคนมึงมาไปกูอยากเจอคนที่มันสูสีกูกว่านี้ว่ะไอ้เหี้ย
เออแล้วแอคเพื่ออะไร แอคเพื่ออะไรเหรอ
มาดิไอ้เหี้ยมา โทษทีไม่ได้จะเหยียดชาตินะครับแต่พอดีว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งลาบ ไอ้เหี้ยมีปัญญากดแค่ตัวเนี่ย
บอกแม่ไว้ตัดโลก
เนี่ยมาดิไอ้เหี้ยอย่างลาบอะครับน้องๆดูดิครับ อย่างลาบดิครับ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยปัญญายังสแนปยิงเขาอยู่เลยไอ้ควายเอ้ยโอเค7432ฝากด้วยนะครับหัวแคนถ้าไม่เห็นคลิปนี้อะ